สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam เดี๋ยวเอาใส่เสื้อสีดำไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะคะ ใส่เสื้อสีดำไว้ก่อนนะ วันนี้พี่แจ็คจะพาไปพบกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เพื่อนๆดูกันตั้งแต่น้องเป็นเด็กเลยนะคะ มาดูตอนเป็นสาวว่าเขาจะสวยไหมยังไงไหมมาดูนิดนึงวันนี้น้องมาทำสี น้องโฟกัสค่ะทักทายกล้องนิดนึงลูกอันนี้ก็จะแม่ Socialcam นะคะ อันนี้ก็จะแม่ Socialcam พี่แจ็คตามน้องอยู่
ค่ะ
อันนี้บ้านนี้นะคะใช้ถ่ายละครเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
รู้เรื่อง
ค่ะ
ก็สีผมน้องเป็นสียังไง
ตอนนี้ก็อ่อนลงค่ะ
นิดนึงมา present สีนิดนึงลูก
จากตอนแรกดำเลย
ปลายผม ดำเลย ปลายผมน้องเป็นยังไงทำสีมาเป็นยังไงนิดนึงเนาะ
เมื่อก่อนทำสีดำมา
เคลือบมานิดนึงเคลือบดำ
นิดนึงครับปลายจะดำนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้โอเคแล้ว
ค่ะ พี่ไบร์ททำให้วันนี้ปลายน้องดำนิดนึงแล้วก็เรามาปรับให้มันสว่างขึ้นนิดเดียวนะคะพอดีน้องจะมีผลงานอะไรนะลูกไปส่องน้องไม่ต้องส่องพี่นะคะเพราะพี่อยู่ทั้งวันนะส่องทั้งวันแล้วเอามายืนใกล้กันนิดนึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะก็ปลายปีค่ะมีละครเรื่องเวียงร้อยดาวค่ะช่องสาม
เดือนร้อยดาวเดือนเวียง
เวียง เวียง
เวียงเหรอ
เวียงค่ะ
พี่แจ็คเน้นด้วย
เวียงค่ะ
เวียงร้อยดาวนะคะแล้วก็
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็เดือนน่าจะเดือนไม่ธันวาก็มกราค่ะจะเปิดกล้องซิทคอมค่ะ
ค่ะ ซิทคอมค่ะ
ค่ะก็
ก็อยากให้เพื่อนๆตามน้องหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ลูก
20ค่ะ
โอ้20แล้วนะคะ ก็ได้เจอเพื่อนเก่าๆในแฟนฉันไหมคะน้องแจ็คน้องอะไรอย่างเงี้ยคะ
โอ้ ไม่ได้เจอเลยค่ะ
ค่ะน้องไม่ได้เจอน้องแน็กสูงมากเลยเนาะ
แน็กสูงอ๋อเพิ่งเจอแน็กแวบๆทีนึง
ราคาแวบๆอย่างเดียว
เจอแวบๆอย่างเดียวค่ะ
ช่วงนี้นะอย่าสงสัยนะคะเพราะว่ามีแต่น้องๆรุ่นนี้นะคะวันก่อนก็เป็นวาวาแล้วเมื่อวานก็ใบเฟิร์นนะ วันนี้ก็เป็นน้องโฟกัส ช่วงนี้ผู้ชายหายไปไหนกันหมดอ่ะ <laughs> มีแต่ผู้หญิงเดี๋ยวพี่จะทำอัลบั้มของรูปน้องโฟกัสนะคะไว้ในแฟนเพจแล้วก็ Facebook ของพี่นะคะของร้านนะคะคนตามก็หลายหมื่นอยู่นะพี่จะทำอัลบั้มว่าดาราคนไหนอะไรยังไงทีเนี้ยต่อไปเนี้ยน้องก็มาดูน้องโฟกัสว่าน้องอ่ะเวลามาทำผมพี่จะถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วอัพนะคะมาส่องนี่ห้าส่องพี่จะเก็บอัลบั้มน้องไว้นะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อัพทุกครั้งที่มาแม่พังสระผมเซ็ตผมไปงานอะไรอย่างนี้นะคุยกันละ
ค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะฝากในฝากน้องด้วยนะสวัสดีค่ะพี่ไบร์ทนะวันหลังมาทำสีกับพี่ไบร์ทด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ